สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 11 แล้วนะครับ ที่นักเรียนจะได้พบกับครูสมคิดนะครับ ในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ นักเรียนครับ หน้าที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ แบบฝึกหัดหน้าที่ 54 55 นะครับ นักเรียนมาดูว่า แนวทางการทำโจทย์แบบฝึกหัดหน้า 54 55 เป็นยังไงนะครับ นักเรียนมาดู 54 ก่อนนะครับ 54 ในข้อ 1 เขาบอกว่าพิจารณารูปแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะอันนี้วันนี้ก็เป็นชั่วโมงที่2นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะและวิชาภาษาไทยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษานะคะหน้า133หน้านี้นะคะ133ให้คัดลายมือด้วยตัวบรรจงอย่าลืมว่าถ้าคัดลายมือต้องมีหัว ตัวเต็มบรรทัดแล้วก็ลากเส้นให้ตรงนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยจากเมื่อวานนี้นะคะ ในบทหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 นะคะ การวัดน้ำหนักนะคะมาดูในหัวข้อที่ 1 นะคะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีดนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเครื่องมือในการวัด ทิศทางของลมนะครับ เครื่องมือที่ใช้ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าศรลมนะครับเขาเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดทิศทางของลม
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูจินทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมวันหยุดให้เด็กๆได้ทำนะคะ กิจกรรมวันหยุดในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าขวดโหลสระอานะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. กาว 2. กรรไกร 3. สีไม้ 4. ใบงานนะคะ ใบงาน
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน้าที่ 8 นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 8 เลยค่ะลูก โอเค วันนี้ งานของเราน้อยมากค่ะ มาดูนะคะว่าเขาให้ทำอะไร มาดูในแบบฝึกหัดที่ 10 ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ย listen แปลว่าฟังนะคะ คุณครูบอกทุกครั้งเลย ถ้าหนูดูคลิปหนูต้องจำได้แล้วแหละนะคะต่อไป and คำนี้แปลว่าและค่ะ